สวัสดีครับ ช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้อง เตรียมตัวสิออกไปร้องเพลง เพลงโชว์นำเข้าเจ้าล่ะพี่น้อง แต่งตัวเป็นนักบอลเล่ย์บอลหญิงครับ <laughs> สำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นำเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ เตรียมอุปกรณ์ก่อน พ่อใหญ่เสิร์ชกำลังแต่งตัวคือกันพ่อใหญ่เสิร์ชแต่งตัวกันสิลองนำกันสามคนมีพ่อใหญ่เสิร์ชแม่ใหญ่ดอน ผมสามคนก็เตรียมลูกฟุตบอลแล้วจะพาไปหาพ่อใหญ่เสิร์ชนักฟุตบอลพรพันธ์จ้า <laughs> พรพันธ์กำลังแต่งตัวอยู่จ้า
ได้ช่วยบอก
บ่ได้ไลฟ์สดดอกพูดอันพุ่นแม่ป้าน้อยพี่น้อง นอนแอมแมงแล้วลงตลกมานอนแอมแมงแล้ว
เนี่ย
เมื่อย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 แม่ยายดอนจมมือนี่ข่อยคือเมื่อยถึงว่าซั่น
ดูว่า
แม่ยายดอนเพิ่นอยู่รถเมื่อย
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
เอ
บ่เคยเมื่อยจักเทื่อ
อ เออตานาย
มันร้อนมันอ้าว
อืม
ฝนบ่ตกแล้วก็เมื่อย
จะได้กันหนาวแล้ว อากาศดีมื้อนี่
แม่น สบายสบาย
ครับเตรียมตัวสิออกไปร้องเพลง พรพันธ์กำลังแต่งตัว นั่งใกล้ๆกันนี่ละ ผมเป็นชัชออน อันนี้เป็นพรพันธ์เบิ่งแต่เราติดจีบรถเฮ้ยสวยค่ะ เลิศค่ะ เตรียมตัวสิออกไปร้องเพลงพี่น้องร้องเพลงเขาได้ร้องเพลงหยังก่อน
คือยังไม่กลัว
คืนนี้อยากมีผัวมาซั่นร้องง่ายบ่เพลงนี้
ง่าย
ร้องง่ายหรือร้องยาก
ง่าย
ง่าย โอ้ย ง่ายหลายเนาะครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งสิพาพี่น้องไปร้องเพลง
แต่ว่าเขาเดี๋ยวออกโทรทัศน์เลย
เดี๋ยวออกโทรทัศน์พนะเพิ่นภูมิใจเพิ่นได้ออกข่าวได้ออกข่าวกีฬาก็ออกช่อง3ช่องวันหลายๆช่องในเพจกีฬาก็เอาไปออกพะนะเพิ่นดีใจหลายเพิ่นได้ออกข่าวนำหมู่แต่ว่าบ่มีรูปเฮาได้รูปเมียดอนมือกึ่ง
มันหลายหลายช่องอยู่
อารมณ์เสียนะแม่ยดอนนั่งอยู่ไสเนาะแม่ยดอนนี่เนาะไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งกำลังแต่งตัวต้องมีรูปฟุตบอลเล่นำเด้บ่ซั่นเขาบ่เชื่อว่าเป็นทีมบอลเล่เอาล่ะอย่าอี้คักหลายคนสิจื่อบ่ได้มันเอาคักแต่เด้พี่น้องโอ้ยพูดล่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> เอาละเอาละ ไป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 เตรียมตัวพี่น้องพาไปเตรียมตัว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนักกีฬาทีมชาติอีกผู้หนึ่ง เพิ่นกำลังแต่งตัวคือกันพี่น้องพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งนักกีฬาทีมชาติ แม่ยาดอนอยู่ไสแม่ยาดอน นักกีฬาทีมชาตินักกีฬาทีมชาติ นักกีฬาทีมชาติอีกผู้หนึ่งพี่น้อง
กำลังแต่งหน้าอยู่จ้า
เป็นอีหยังเกาะ
น้องบีม
น้องบีมบ่
น้องบีมพิชยา
เอ้ย
มือตบ
<laughs> พอยีเสิร์ตมือสูตรเด้เนาะ
เมนว่ามือสูด
มือสูตร นักกีฬาทีมชาติพี่น้อง ได้ออกข่าวบ่ได้สองช่องพุ่นล่ะ
หลายช่องอยู่
หลายหลายช่องอยู่บ่
หลายช่อง
ข่าวกีฬา
ข่าวกีฬา
ออกหลาย บรรยากาศหลังฮ้านพี่น้องวันนี้เล่นอยู่ที่ อุดรนะครับอำเภอหยังอำเภอสางค่อมเนาะ
แม่นจ้า
อำเภอสางค่อมตลาดป่าพะนาวา นะครับมื้อนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเตรียมตัวสิขึ้นฮ้านครับมื้อนี้ ไปพาพี่น้องขึ้นฮ้าน บรรยากาศหลังฮ้านครับพี่น้อง เตรียมตัวสิขึ้นฮ้านครับมื้อนี้ เจ็บคอแล้วเสียงแหบแล้วนี่ อึบอึบอึบ มาแล้วพรพันธ์มาแล้วเตรียมตัวมาแล้ว เอ๊ะ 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 โอ้ย ว่าเป็นตาดังเนาะ บรรยากาศเตรียมรอออกครับพี่น้อง เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ครับ บรรยากาศเตรียมตัวออกไปร้องเพลงเนาะ ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตออกไปร้องเพลงก่อน สำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปเอาไป